วันนี้บีขอมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ก่อนที่บีจะได้มาทำงานที่นี่บีต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าเอาแบบว่าแรก ๆเลยนะคะ งานแรกที่บีมองหาเลยก็คืองาน care home ค่ะ จะเป็นงานดูแลผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะ ภาษาของบีไม่ได้บีก็เลยสัมภาษณ์ไม่ผ่านค่ะ และงานแรกที่บีได้ทำแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ได้ค่าจ้าง จะเป็นงานทำความสะอาดค่ะ เป็นเด็กล้างจานให้ครัวงานอีเวนต์นะคะ งานอีเวนต์ที่บีหมายถึงนะคะ ถ้าคิดไม่ออกก็เหมือนโต๊ะจีนบ้านเราเลยค่ะ ตอนนั้นบีทำทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งทำความสะอาด ช่วยเขาจัดโต๊ะจัดจานค่ะ พอถึงเวลางานเริ่มนะคะบีก็ช่วยเขาเสิร์ฟด้วยงานหลักๆที่บีทำเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะทำงานนี้ได้ประมาณ
คะ
สาม เดือนบีก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่งานอีเวนต์นานาชาติ แล้วก็ช่วยทางครัวด้วยนิดนึงค่ะ ตอนนั้นทำงานอีเวนต์ได้แค่ สอง วันค่ะหน้าเชฟผู้รับผิดชอบนะคะ
ค่ะ
ก็มาเสนองานให้บีค่ะว่าบีทอดไข่ได้ไหมถ้าบีทอดไข่ได้จะขึ้นค่าแรงให้บีให้ย้ายมาทำงานในครัวแบบเต็มตัวและนั่นก็คือจุดเปลี่ยนแปลงของบีค่ะ
ไหม และ ตัว
จากที่เป็นเด็กทำความสะอาดนะคะ ก็ได้ย้ายเข้ามาทำงานในครัวแถมค่าแรงก็ขึ้นในวันนั้นด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมานะคะบีก็รับงานครัวมาเรื่อยๆเลยจนได้มาทำงานในครัวนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยค่ะสรุปเลยก็คือได้งานเพราะไข่ค่ะบีก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ
ค่ะ สรุป ค่ะ
รู้จักบีเพราะทอดไข่เช่นกันค่ะ มีใครเจอบีเพราะคลิปทอดไข่บ้างคะ
ค่ะ